สนับสนุนโดย ตำนานโคขุนโพนยางคำ ริมถนนราชพฤกษ์ข้างวัดทอง KTB Oil Fund Card บัตรกองทุนน้ำมันจากธนาคารกรุงไทย บริการสะดวกชีวิตสบาย ชิเซโด Professional Thailand e-Service อิสระในมือคุณทุกที่ทุกเวลา อิสระที่มากกว่าจาก One to Call
สวัสดีครับ Mango Cafe ในช่วง Talk วันนี้ครับก็ขออนุญาตบอกเล่าเรื่องราวของเทศกาลภาพยนตร์โลกแห่งกรุงเทพครั้งที่ 8 อีกเหมือนกันนะครับ ในเทศกาลภาพยนตร์โลกครั้งนี้นะครับมีหนังไทยที่น่าสนใจหลายเรื่องทีเดียวครับเราเคยคุยไปถึงหนังเรื่องที่ชื่อว่าที่รักนะครับหรือ Eternity หนังไทยที่ไปฉายเปิดตัวที่ปูซานมาแล้วนะครับเป็นหนังฉายเปิดเทศกาลแล้วก็ในเทศกาลครั้งนี้นะครับมีหนังไทยอีกเรื่องหนึ่งมีความน่าสนใจไม่แพ้กันนะครับเพราะว่าถ้าดูจากชื่อชั้นของคนทำแล้วเนี่ยผ่านประสบการณ์ผ่านเวทีในระดับชาติระดับนานาชาติมาแล้วมากมายนะครับหนังเรื่องนี้มีชื่อว่า Insect in the Backyard นะครับเราจะมาพูดคุยกับผู้กำกับหนังเรื่องนี้กันนะครับคุณก๊อฟธันวาลินสุขพิสิทธิ์สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
Insect in the Backyard ไม่มีชื่อไทย
ไม่มีชื่อไทยค่ะคิดชื่อที่เหมาะสมกับเรื่องและชื่อภาษาอังกฤษไม่ได้ <laughs> คิดไม่ออก
<laughs> คือหาความหมายภาษาไทยที่ไปขยายความไปสื่อตรงตัวประเด็นในหนังได้ไม่ลึกซึ้งไม่คมคายภาษาอังกฤษน่าจะประมาณนั้น
ใช่เพราะเคยคิดเหมือนกันนะฮะแต่ชื่อมันออกมายาวประมาณ2บรรทัดนะฮะก็เลยแบบ
<laughs>
เอ๊ะคนจะจำได้หรือเปล่าไม่ดีมั้ง
ก็เลยตัดสินใจใช้ชื่อภาษาอังกฤษนี่แหละ
ใช่ค่ะ
ครับ หนังเรื่องนี้เป็นหนังยาวเรื่องแรกของคุณก๊อฟอะครับหรือว่าจริงๆมีหนังยาวก่อนนี้เคยทำหนังส่วนใหญ่เป็นหนังสั้นใช่ไหม
ใช่ค่ะ
เป็นหนังยาวเรื่องแรกหรือเปล่า
หนังยาวเรื่องแรกค่ะคือจริงๆเคยทำหนังเข้าโรงเหมือนกัน
อ่า
คือทำหนังตลาดเมื่อต้นปีไตโหงแต่นั่นก็คือเป็นหนังสั้นหลายเรื่องรวมกันอยู่ดีถ้าหนังยาวเต็มๆก็นี่เป็นเรื่องแรกอะค่ะ
อ่าครับ อืม ครับคือไตโหนั่นคือมันเราอาจจะเล่าแค่10 นาทีในหนังประมาณความยาวชั่วโมงกว่าๆอะไรเงี้ยแต่นี่เป็น
ใช่แบ่งๆกันอะไรเงี้ยหลายๆคน
อ่าฮะ แต่นี่เราทำหนังยาวคนเดียวดูทั้งโปรเจกต์เลย
ใช่ค่ะ
นะครับ Insect in the Backyard เป็นเรื่องราวเกี่ยวกับอะไรฮะ
มันเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับ ครอบครัวครอบครัวหนึ่ง
ครับ
ครอบครัวซึ่งเขาเรียกว่าอะไรเดีย อาจจะไม่ได้เหมือนครอบครัวอย่างที่ทุกคนเคยเห็นนะฮะ
อืม
คือในเรื่องมันก็จะ Insect in the Backyard เนี่ยก็จะเล่าเรื่องที่เกี่ยวกับ สะท้อน ปัญหาสังคมไทย แล้วก็ปัญหา
อืม
เขาเรียกว่าอะไรเกี่ยวกับเพศในระดับสากลด้วย
อื มครับ
เพราะฉะนั้นมันก็จะเป็นครอบครัว ที่ทุกคนอาจจะแบบดูหนังแล้วมันมีอย่างนี้อยู่ในโลกด้วยเหรอ
อ่าฮะ แต่จริงๆมันมี
จริงๆมันมีก็สิ่งที่จะบอกก็คือ Insect in the Backyard เนี่ยความหมายของมันก็คือว่า เหมือนเราคนหนึ่งเนี่ยเรามีบ้านหรือ
ครับ
บ้านเราหรือเปรียบประเทศไทยเป็นบ้าน
ครับ
หรือโลกเราเป็นบ้าน
ครับ
ซึ่งคนอยู่ในบ้านเนี่ยเราบางครั้งเราก็จะ จะไม่รู้ด้วยซ้ำว่าคือคนเราเนี่ย ชอบมักจะเลือกมองในสิ่งที่ตัวเองคิดว่าอยากมอง
อืม
คิดว่าตัวเองชอบ
ครับ
โดยที่บางครั้ง สิ่งที่มันมีอยู่อ่ะเราก็รู้ว่ามีอยู่บางครั้งก็ทำเป็นไม่เห็นบ้างอะไรบ้างหรือมันไม่รู้ว่ามันมีอยู่จริงๆบ้าง
ฮะ ครับ
มันก็เหมือนสิ่งที่จะเล่าหรือสิ่งที่อยู่ในหนังเนี่ย
อืม
มันเป็นชีวิตที่มีอยู่จริงๆ
อืม
แต่ประเทศเราจะเห็นมันไหม
<chuckles>
หรือว่าคนอื่นจะทำเป็นเห็นมันไหมหรือไม่เห็นมันไหมจะให้ความสำคัญกับมันหรือเปล่าทั้งที่มันก็อยู่กับเราทุกวัน
อืม
มีชีวิตเหมือนเรา
ครับ
แต่เราเคยหันไปมองเขาจริงๆจังๆบ้างหรือเปล่า
อืมเป็นหนังที่พูดถึง เพศที่3
มีทุกเพศค่ะ
มีทุกเพศความหลากหลายทางเพศอะไรอย่างนั้นแล้วกัน
คือพูดถึงมนุษย์ดีกว่า
ครับ
คนหลายๆแบบ
ครับ จุดเริ่มต้นที่จะ ลงมือทำหนังเรื่องนี้มีแรงบันดาลใจหรือว่ามีเรื่องราวอะไรมากระทบใจถึงอยากจะทำมุมมองเรื่องอย่างนี้ออกมา
คือแรงบันดาลใจก็คือเราตัวเราเป็นกระเทยใช่ไหมคะ
ครับ
เราก็จะมีมุมมองเกี่ยวกับเรื่องเพศประมาณหนึ่ง
ครับ
แล้วก็เรื่องสังคม
ครับ
เพราะฉะนั้นสิ่งที่เล่าเนี่ยก็คือสะท้อนสิ่งที่เราเป็นอยู่ก็คือสะท้อนสังคมไทยเรานี่แหละ
ครับ ครับ
แล้วก็คือเรารู้สึกว่า คนเราเนี่ยมักจะ โดนตีกรอบกับคำว่าเพศมาตั้งแต่เกิด
อืมครับ
อันนี้เป็นแรงบันดาลใจหลักเลยคือว่า เรารู้สึกว่า พอเราเกิดมาเนี่ยพร้อมอวัยวะแบบใดแบบหนึ่ง
<chuckles>
ใช่ไหมคะ
ที่ระบุความเป็นชายเป็นหญิงแล้วแต่อาครับ
ใช่เพราะฉะนั้นคนเราเลยถูกตีกรอบว่าเป็นผู้ชายหรือผู้หญิงด้วยอวัยวะ
ครับ
ไม่ได้ถูกตีกรอบด้วยความเป็นมนุษย์
อืมครับ
ถูกไหมคะเพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็ถูกกรอบเหล่านั้นน่ะ
ครับ
ตีกรอบเอาไว้ว่าถ้าเราเป็นแบบนี้เราจะเรียกตัวเองแบบนี้ถ้าเป็นอีกแบบหนึ่งเราจะเรียกแบบนี้แต่ถ้าแตกต่างจากเราทั้งสองแบบก็จะเรียกว่าตัวประหลาดหรือเป็นสิ่งที่แตกต่างจากตัวเราเองเพราะฉะนั้นเนี่ยไอ้กรอบเหล่านี้
ครับ ครับ อืม ครับ
ถ้าเกิดมันถูกมิกถูก เปลี่ยนแปลงหรือมีความแตกต่าง
ครับ
เราก็จะปฏิเสธโดยปริยาย
อืมครับ
เพราะฉะนั้นเราก็เลยสร้างครอบครัวในเรื่องนี้ขึ้นมา
ครับ
ว่าถ้ามันเป็นแบบนี้ล่ะ
ครับ
มันจะเกิดอะไรขึ้น
อืม
ไอ้ครอบครัวประหลาดอันเนี้ยที่ทุกคนมองว่าประหลาดแต่เรารู้สึกว่าเป็นเรื่องปกติ
ฮะ
โดยเฉพาะอย่างยิ่งตอนที่เนี่ยเพิ่งไปเปิดตัวหนังเรื่องนี้ค่ะ คือได้ไป competition ที่แวนคูเวอร์
อาเทศกาลหนังที่แคนาดา
ใช่ค่ะ Dragon and Tiger Award ที่แวนคูเวอร์เพิ่งกลับมา
อืมครับ
ซึ่งพอเราไปฉายแล้วเนี่ยทุกคนก็จะคุยกันเรื่องนี้ Q&A เราก็จะคุยกันเรื่องแบบเฮ้ยจริงๆมันควรจะเป็นเรื่องปกติได้แล้วไม่ใช่ทุกคนมองว่าเป็นเรื่องประหลาดมันไม่ได้ exotic
อืม ครับ ครับ
เพราะว่าทุกคนเราเกิดมามันน่าจะรู้สึกว่าจริงอยู่ว่าเรามีเครื่องเพศแบบนี้
ครับ
แต่ละคนจะสอนลูกสอนหลานว่าโอเคอันนี้เป็นอวัยวะ
ครับ
อย่างหนึ่งของร่างกายแต่ว่าโตขึ้นอยู่อยากจะเป็นแบบไหนอะไรยังไงไปเรียนรู้และเลือกด้วยตัวเองได้ไหม
ครับ อืม อืม
มันถึงจะเปิดกว้างสำหรับทุกๆคนในโลกอ่ะไม่งั้นจะถูกตีกรอบ
ครับ อืม
แล้วคนเราก็ติดอยู่ในกรอบคำว่าเพศชายเพศหญิงตลอดเวลา
อืม
โดยที่ลืมไปว่าไอ้คำเหล่านั้นใครกำหนด
ครับ
จริงๆธรรมชาติสร้างมาให้เรามีอวัยวะเพื่ออะไรแต่ทำไมต้องไปเอามาตีกรอบตัวเองว่าเฮ้ยเราเป็นเพศนี้เราต้องเป็นแบบนี้
ครับ อืม
ซึ่งมันไม่จำเป็นไงฮะ
ครับ ก่อนหลังจากเมื่อว่าจะก่อนหรือหลังเทศกาลหนังแวนคูเวอร์ก็ตามนะครับInsect in the Backyard เคยไปฉายตามเทศกาลหนังอื่นบ้างไหมครับยังใช่ไหม
ยังค่ะ คือที่แวนคูเวอร์นี่คือ World Premiere ค่ะ
อืมครับ
ครั้งแรกของโลกแล้วก็ที่ World Film ก็จะเป็น
ครับ
เขาเรียกว่าอะไรนะ Asian Premiere
อืมครับที่แวนคูเวอร์อะอยากฉายไปแล้วใช่ไหมครับมี feedback อะไรยังไงบ้างนอกจากในวงที่พูดถึงเรื่องของการตื่นตัวเรื่องของความหลากหลายทางเพศแบบนี้อะครับ
ก็ที่นั่นก็คือหลักๆเรื่องในหนังเนี่ยครับจะพูดถึงทั้งเรื่องเพศด้วย
ครับ
แล้วก็เรื่องสังคมไทยด้วยปัญหาที่มันเกิดขึ้น
ครับ ครับ
ก็จะพูดเรื่องสองอย่าง
ครับ
เขาเอ๊ะทำไมประเทศไทยเป็นแบบนี้จริงๆเหรอ
อืม
เราบอกปัญหาแบบนี้มันเกิดขึ้นจริงๆ
ครับ
แต่เขา จะมองเห็นหรือทำเป็นมองไม่เห็นเราหรือเปล่าไม่รู้
ครับ
เพราะมันไม่ได้มีปัญหาแค่เรื่องเพศ ที่3หรืออะไรไม่ใช่นะครับเพราะก็พูดถึงทุกเพศอยู่ในหนัง
ครับ
แต่วิธีการดำเนินชีวิตของเด็กวัยรุ่นในหนังอ่ะ
ครับ
มันก็จะสะท้อนสิ่งที่เป็นเมืองไทยอยู่
อืม ครับ
นั่นก็จะพูดเรื่อง2ประเด็นนี้
ครับ
ค่ะ
อืม ฟังจากเค้าโครงเรื่องก็ดูว่าเหมือนเรื่องค่อนข้าง aggressive ประมาณหนึ่งนะครับตอนที่ ลงมือทำจะทำหนังยาวเรื่องนี้สะท้อนมุมมองแบบนี้ ทุนในการทำหนังทั้งหมดเป็นทุนของตัวเองหรือว่าไปขอทุนจากที่นู่นที่นี่มาบ้างจากเทศกาลหนังอะไรอย่างงี้มาบ้าง
ไม่ได้ขอใครเลยค่ะ
ครับเป็นทุนส่วนตัวทั้งสิ้นนะครับ
จริงๆแล้วเนี่ยตอนที่ให้พี่ทองดี พี่โสรสสุขุมกับพี่จุกอาทิตย์อัศรัตน์ช่วย
โซโล่ทองครับ ครับ
produce ให้
ครับ
เขาก็บอกว่าให้ทำแบบการนะแบบที่รักอ่ะ
ครับ
ที่ส่งบทมาแปลภาษาอังกฤษแล้วส่งบทโปรเจกต์ไปหาเงินที่นู่นที่นี่อะไรอย่างเงี้ย
ครับ ครับ
เรารู้สึกว่าการทำหนังของเราแบบมันเกิดขึ้นใน passion บางอย่าง
ครับ
ถ้าเรารอเป็นหลายปีเนี่ยมันจะหมด
อืม
เราก็เลยส่งเขียนบทแล้วก็ส่งบทให้เพื่อนพี่น้องคนที่รู้จักว่าเฮ้ยฉันอยากทำเรื่องนี้ว่ะ
ครับ
ใครอยากเห็นมันเป็นหนังช่วยเอาเงินมาช่วยลงทุนกันไหม
อา
ก็เลยเกิดการรวมระดมทุนกัน
อาๆ
4-5 คน
อา
คนละแสนสองแสนก็ว่าไปอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืมแล้วสุดท้าย ระดมเงินมาจนมองว่าสามารถเปิดกล้องหนังนี้ได้
ใช่ค่ะ
ใช้เงินกี่มากน้อยครับ
คือถ้าเงินออกกองถ่ายจริงๆเนี่ยใช้ไม่กี่แสนค่ะ
อืมครับ
แต่ถ้ารวมค่าตัวทุกคนเนี่ยมันก็เยอะแต่ทุกคนไม่ได้มีค่าตัว
ครับ
คืออย่างหนึ่งเนี่ยก็เป็นคนโชคดีที่เวลาทำหนังเนี่ย คนมาช่วยด้วยใจเยอะมากคือเขารู้ว่าเราทำเนี่ยเราอยากทำเพราะอะไร
ครับ ครับ
เขามาช่วยเขาก็จะไม่ได้คิดเรื่องเงินเขาก็บอกว่าโอเค
อืม
แบบว่าพี่ก๊อฟทำผมช่วย
ครับ
ก๊อฟทำเดี๋ยวพี่ช่วยทุกคนไม่ได้คิดเรื่องต่างแต่เราบอกโอเคแต่ทุกคนมีค่าตัวนะ
อืม ครับ
ถ้าหนังมันมีรายได้อะไรกลับมาเนี่ย
อือฮึ
เราก็จะคิดเป็นเปอร์เซ็นต์แล้วแจกทุกคนเหมือนสหกรณ์
อืม
เพราะเรารู้สึกว่าทุกคนมาช่วยเราด้วยใจอ่ะ
ครับ
เราได้ใจทุกคนมาแบบเยอะมากหนังเรื่องนี้มันเสร็จขึ้นมาได้ก็เพราะว่าทุกคนให้ใจไม่ได้ทุกคนแบบ
ครับ
ไม่ได้ให้เงิน อย่างเดียวอ่ะ
ครับ ที่พอมันเกิดขึ้นเนี่ยมันเป็นเส้นทางของคนทำหนังอิสระอย่างแท้จริงน่ะเกิดขึ้นสร้างงานด้วยตัวเองหาระบบการหาทุนด้วยตัวเอง ถ่ายทำตัดต่อเสร็จแล้วเริ่มฉายในเทศกาลบางแห่งหลายๆคนในคนตอนนี้เท่ากับว่าหนังเรื่องนี้ฝรั่งดูก่อนคนไทยแน่ๆนะฮะ
ใช่ครับ <chuckles>
นี่พอจะเริ่มฉาย นอกจากฉายตามเทศกาลส่งนู่นนี่มันจะมีโอกาสไหมที่จะฉายในวงกว้างจัดจำหน่ายในระบบสตูดิโอหรือค่ายหนังอะไรก็แล้วแต่ มีคนไทยที่สามารถจะไปดูที่พารากอนเซ็นทรัลเวิลด์หรือที่ไหนก็ดูได้มีโอกาสไหมฮะ
หนังจะเข้ามีค่ะ
อืมครับ
หลังจาก World Film เดือนหน้าใช่ไหมคะ
ครับ
ก็ธันวาหนังเข้าค่ะ
เข้าฉายในวงกว้างแล้วนะฮะ
วงแคบค่ะก็แบบว่า
<chuckles>
ก็เหมือนลุงบุญมีอะไรอย่างเงี้ยพี่
อ๋อฉายแบบจำกัดโรงจำกัดรอบใช่ไหมครับ
ก็ฉายแบบ ฉายก็มีผู้จัดจำหน่ายที่แบบเขาเห็นว่าควรจะให้ทุกคนได้ดูด้วยนะ
ครับ
เขาก็จัดจำหน่ายแล้วก็จะเข้าโรงเดือนประมาณกลางเดือนธันวาก็จะเป็น
อืม
จำกัดโรงอะค่ะ
อืมครับ
ก็น่าจะไปดูกันได้
ครับ ที่จะฉายใน World Film นะครับ เขาระบุรอบระบุวันฉายอะไรมายังครับมาคร่าวๆพอมียัง
เห็นเมื่อกี้เดินไปข้างล่าง
ครับ
บอกว่าฉายวันแรก
ครับ
ไม่ได้ฉายเปิดนะฮะแต่ว่าโปรแกรมฉายวันแรกและอีกวันหนึ่งไม่แน่ใจวันไหนก็ว่ามี2 รอบค่ะ
ครับ อืม อืม ต้องสองรอบคือส่วนใหญ่หนังที่ฉายเทศกาลก็คือจะเป็นรอบ Q&A คือผู้กำกับและทีมงานก็ไปร่วมพูดคุยกับผู้ชมหลังหนังจบด้วย
ค่ะ
คุณก๊อฟก็จะไปทั้งสองรอบด้วย
ค่ะ
เพราะฉะนั้นดูแล้วเกิดความสงสัยขุ่นข้องหมองใจในเรื่องสิ่งที่มันเกิดขึ้นในหนังก็จะเดินทางให้คำตอบด้วยตัวเอง ครับ
แน่นอนค่ะ
ดูจากโปรไฟล์ทั้งหมดที่ผ่านมาหนังแบบทำเริ่มทำหนังสั้นมา สิ่งที่สะท้อนในงานของคุณก๊อฟหลายๆเรื่องผมมีโอกาสคือดูหนังสั้นของคุณก๊อฟนะ หนังเรื่องแหวนในเทศกาลหนังสั้นเมื่อนานมากแล้ว
อันนั้นเรื่องแรกในชีวิต <laughs>
เรื่องในชีวิตนะ แล้วหลังจากนั้นมันผ่านก็มีโอกาสดูบ้าง หนังของคุณก๊อฟที่เห็นเลยส่วนใหญ่มักจะสะท้อนประเด็นในเรื่องของเพศที่3เรื่องของการถูกกระทำเรื่องของสังคมมองเพศที่3เป็นสิ่งที่อย่างคุณก๊อฟบอกไปเป็นเรื่องของเพศที่ ถ้าเอาเปรียบได้ก็เอาเปรียบกระทำให้มีได้ก็กระทำให้มีโดยที่ไม่ได้มุมมองถึงว่าเขาก็เป็นชีวิตคนคนหนึ่งจริงๆนี่มันสะท้อนสิ่งที่เราพบเจอมาตลอดเวลาเลยหรือเปล่าหรือว่า มันต้องอะไรบางอย่างกับเรื่องนี้
ไม่นะคะส่วนใหญ่ หนังที่ก๊อฟทำเนี่ยจะไม่ได้หนึ่งจะไม่ได้เรียกร้องอะไรสิทธิพิเศษอะไรเพศที่3 2จะไม่ได้แบบว่า
ครับ
ถูกกระทำย่ำยีอะไรขนาดนั้น
ครับ
ถ้าสังเกตเนี่ยจะเห็นว่าจริงอยู่ทุกคนพอเห็นว่าหนังมีกระเทยก็จะรวมว่าเป็นหนังเพศที่3 แต่หนังก๊อฟเกือบทุกเรื่องเนี่ยจะมีหลายเพศ
ครับ อืม
และจะบอกว่าทุกเพศมีสิทธิ์มีความสุขมีทุกข์มีโศกมีเศร้าเท่ากัน
อืม
ผู้ชายก็ไม่ได้แตกต่างจากเราผู้หญิงก็ไม่แตกต่างจากเพราะฉะนั้นเนี่ยก็ไม่ได้พยายามจะเรียกร้องสิทธิ์หรือบอกว่าพิเศษกว่าคนอื่น
ครับ ครับ
แต่จะบอกว่าเฮ้ยเราก็มีความรู้สึกเท่าๆกับคนอื่นปกติ เพราะเรารู้สึกว่าเฮ้ยเราไปเรียกร้องก็เท่ากับเรายอมรับ
อืม อืมครับ
ว่าเราไม่ได้มีสิทธิ์เปล่าเลยเรารู้สึกว่าไม่จริงเราทุกวันนี้เราก็
ฮะ
มีสิทธิ์ปกติเท่าคนอื่นเราไม่รู้สึกว่าเป็นแล้วจะพิเศษของอื่นหรือเป็นแล้วจะด้อยกว่าคนอื่น
ครับ ครับ
เราก็เลยไม่ได้รู้